เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมลีออนเจ้าเก่านะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลง mod The Flash นะครับผมแล้วก็แก้ไขจากคลิปที่แล้วที่ว่าผม ที่ว่ามีคนถามว่ากด Ctrl N ทำไมมันไม่ขึ้น mod mod menu อะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้ให้นะฮะนี่รู้วิธีแก้แล้วโอเค อย่างอื่นเลยก็คือเข้าไปในเว็บที่ผมให้ด้านล่างนะครับผมก็เป็นเว็บเดียวกับเว็บที่แล้วนะเว็บที่แล้ว เว็บเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมโอเค ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะโอเค แล้วเราก็เลือกสัก mirror หนึ่งนะฮะเลือกมาเลย แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ กดจากตรงนี้นะครับผม ดาวน์โหลดเลยนะครับผม ส่วนผมนี่ดาวน์โหลดไว้แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อมานะผมก็เลื่อนมาข้างล่างครับผม ตรงนี้ครับ มันจะมี Julio Nib แล้วก็ เอ เอส เอ เอส ไอ Loader Script Hook V แล้วก็ Alexander Blade script hook net นะ script hook v net โหลดทั้งสองอันเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามานะครับ มันจะให้โหลดตรงนี้นะฮะ ก็โหลดเข้าไปครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ โอเค ไปปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ครับผม script hook v net เข้ามา แล้วก็ให้ดาวน์โหลดมันเลยนะครับผม นี่ครับ นี่นี่ดาวน์โหลด and install the latest script hook v นะครับผม โอเค ตรงนี้นะ โหลดตรงนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ต่อมาครับก็คือชุดนะฮะ มันจะมี Better Model นะครับผม แล้วก็นี่แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็อันนี้ครับชุดของ The Flash นะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็โหลดเลย ตัวนี้ก็ของ Reverse Flash เข้ามาแล้วโหลดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับของ Zoom เข้ามาแล้วก็โหลดเลยนะครับผม โอเค หลังจากเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราแตกไฟล์มาเลยครับ ให้เราแตกไฟล์นะ วิธีการแตกไฟล์แล้วสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็คือกดคลิกขวาที่ไฟล์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็แตกไฟล์มาครับ ตรงนี้ extract to the flash v นี่ครับ ตรงนี้ครับทุกไฟล์เลยครับทำอย่างนี้ทุกไฟล์เลยนะฮะ พอเราแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดไฟล์หลักๆนะครับผม <laughs> ต้องนับก่อนนะฮะ นี่คือพอผมได้ไฟล์มาแล้วนะ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเค อย่างแรกที่ให้สนใจเลยก็คือตรงนี้ครับผม script hook v script hook v นะฮะ โอเค ก็จะมีอย่างนี้ มีไฟล์ที่ชื่อ bin นะ กดเข้าไปใน bin นะครับผม แล้วก็ก๊อปในนี้ก๊อปในนี้นะครับ มาใส่ใน directory ที่คุณลงเกมมาไว้นะฮะ โอเค นะครับ เข้ามาใน directory ที่คุณลงเกมมาไว้นะ แล้วก็ก๊อปไฟล์ที่ว่าใส่ลงมาเลยนะฮะ ต่อ อันนี้ครับผมในไอ้พวกเนี้ย ไอ้สามไฟล์เนี้ยก๊อปเข้ามาเลยนะครับผม ต่อมาก็คือ script hook v net นะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็ลากทั้งหมดเลยนะครับ ใส่เข้ามาใน directory นะครับ ลากทั้งหมดเลยนะออกมาทำไม โอเค ต่อมาเลยก็คือนี่ครับ ไฟล์ The Flash V หนึ่งจุดสอง นะฮะ ให้ลากไฟล์ที่ชื่อว่า script นะครับ เข้ามาเลยนะครับ ลากเข้ามานะครับนี่ directory ที่คุณลงเกมเอาไว้นะครับผม ลากเข้ามาปุ๊บ โอเค mod เปิดได้แล้วนะฮะ จะหลังจากนี้คือถ้าใครไม่ใส่ไม่ใส่ชุด ไม่ไม่ใส่ชุดฮีโร่เล่นก็ก็เล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีแค่จะแค่แค่ไม่มีชุดฮีโร่ใส่นะ จะไม่มีชุด The Flash ไม่มีชุด Reverse Flash ใส่นะฮะ โอเค ต่อมาก็คือสำหรับคนที่อยากได้ชุดด้วยนะ ก็ให้เปิดโปรแกรม Open IV ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเปิด Open IV นะครับ แล้วก็เข้ามาใน GTA V โอเค ก็เปิด Edit Mode นะฮะ ก่อนที่จะทำอะไรเลยนะฮะ เข้ามาใน Open IV เสร็จปุ๊บ มาที่ Tool ก่อนครับผม Tool อ่า เอ เอส ไอ Manager นะครับ มันจะมีให้โหลด สาม อันนะฮะ ให้เรากดโหลดนะครับเนี่ยตอนแรก ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดโหลดไป พอกดโหลดจะเป็นสีเขียวนะครับผม โอเค พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ปิดไป ให้กด install นะ ไม่ใช่โหลด พูดผิดนะครับผม ต่อมาพอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อย เปิด edit mode เรียบร้อยก็เข้ามาตรงนี้ครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี ดอท อาร์ พี เอฟ นะฮะ เข้ามาเลย แล้วก็ model cd image Steam Pet Player นะครับผม ให้มาที่ Player Zero นะครับ Player Zero คืออ่า Michael นะฮะ ให้เราเอาชุดของ The Flash นะครับผม เข้ามาใส่ในตัวนี้ ชุดของ The Flash นะฮะ นี่ครับผม ทั้งหมดนี้นะฮะ ทั้งหมดนี้เลย ลากเข้ามาปุ๊บ ใส่ในนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ อ่า ของ Reverse Flash นะฮะ Reverse Flash Reverse Flash จะเป็น อ่า Trevor นะครับผม ให้กดมาที่ นี่ มันจะเป็น Reverse Flash นะครับ สูตร แล้วก็เข้าตรงนี้ มันจะมี สองไฟล์ที่ชื่อว่า R R F Steve กับ R F Trevor นะครับ ก็กดมาที่ R F Trevor แล้วก็เข้า แล้วก็มาตรงนี้ครับ ก็เข้าไปที่ Player ทู Player ทู นะ แล้วก็ก๊อปไอ้ทั้งหมดนี้ฮะห้าไฟล์เนี่ยเข้ามาเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ Zoom ของ Zoom นะฮะ ของ Zoom มันจะมีอยู่ สองไฟล์นะ ก็คือ วี จุดหนึ่ง กับ แซด เอส เอฟ เออ แซด เอส เอฟ เอส นะฮะ อ่า ให้เข้ามาที่ วี จุดหนึ่ง นะฮะ วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม โอเค แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ Player หนึ่ง มาที่ Player หนึ่ง นะฮะ ก๊อปทั้งหมดเลยใส่นะครับผม โอเค ทีนี้ mod ก็จะเล่นได้แล้ว mod จะจะมีชุดแล้ว แต่ยังไม่มีหน้ากาก คราวที่แล้วผมไม่ได้สอนลงหน้ากากไปนะฮะ โอเค วันนี้จะมาสอนบ้าง ให้เราอ่ะปิดไฟล์นี้ไปก่อนเลย ให้เราอยู่ที่นี่ครับ Open IV นะครับผม กดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลย มันคือ Package Installer ครับผม กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะสามารถเลือกไฟล์ได้ครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ The Flash Character Pack นะฮะ ที่ผมให้โหลดไปนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ Reverse Flash The Flash Zoom นะครับ ของโอเค ทุกอันทำทุกอันทำเหมือนกันนะฮะ แต่แค่ซูมเป็ดนี้ไม่ต้องทำมันนะครับ ซูมเป็ดไม่ต้องทำมัน ถ้าซูม <laughs> ซูมเป็ด ฟังดูอนาถปะซูมเพชรนะฮะ ดีกว่าซูมเพชรนะฮะ อ่า ไม่ต้องไปสนใจมันซูมเพชรเนี่ยนะครับผม แล้วก็คือทุกไฟล์จะทำเหมือนกันนะ ก็คือให้มาตรงนี้ครับผม zoom dot riv นะครับผม เอ้ย zoom dot oiv นะครับผม ให้คลิกมันไปนะครับ ทำเหมือนกันทุกอันนะ โอเค แล้วก็มาที่ zoom install นะครับผม แล้วก็เลือก mod mod folder นะฮะ เลือก mod folder โอเค นี่ผมลงมาแล้วนะครับผม แล้วก็วิธีทำก็เหมือนกันนะ ของทุกอันเลยของ The Flash ก็ด้วยนะฮะ ให้เลือกของ The Flash ด้วยนะครับผม เลือกของ The Flash โอเค แล้วก็เลือกที่ The Flash dot oiv นะ restore ช่างมันนะครับผม นี่ครับ กดไปเลยนะครับ มันก็จะมี install อย่างนี้ก็กด mod folder เหมือนเดิมนะครับผม Reverse Reverse Flash ก็ทำเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ทำให้ดูละเสียเวลา โอเค ทีนี้ mod ก็จะเล่นได้แล้วนะครับ แบบสมบูรณ์นะฮะ โอเค มากดเปิดเกมกันนะครับผม เจอกันในเกม โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะ วันก็จะสอนวิธีการเปิด mod นะฮะ โอเค วิธีการเปิด mod นะก็เหมือนเดิมครับผม Ctrl N Ctrl N ครับ เปิด mod menu ขึ้นมานะครับ โอเค มันจะมี The Flash นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กลับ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 ทำทัน โอเค วิธีการก็คือเลือกลูกศรขึ้นลงนะ เลือกนี้ได้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวจะเลือกอันเนี้ยใน Text Gamer ก็ได้ ที่ว่าจะเป็นแปดอันเนี้ยเลขเลขตรงเนี้ยเลขตรงข้างๆคีย์บอร์ดเนี่ยเลือกได้นะครับ ขึ้นลงได้ เลขแปดก็ขึ้น เลขสองก็ลงนะครับผม เลขห้าก็กดกดเลือกนะฮะ โอเค ให้เลือกอันบนสุดนะครับ The Flash V หนึ่งกับสองนะครับผม โอเค อันนี้ครับผมก็จะมี enable true นะฮะก็เปลี่ยนเป็น true ไป no suit no power คือไม่มีไม่มีชุดไม่มีพลังนะครับ equip suit keep player character นะฮะก็คือใช้ชุดของตัวละครเหมือนเดิมครับแต่มีพลังนะครับผมเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับก็เหมือนกับที่ที่แล้วที่สอนไปนั่นแหละครับผมโอเคนี่จะมีพลังนะ จะมีพลังผมแต่ไม่มีชุดนะฮะโอเคครับ ต่อมาก็ชุดของ Reverse Flash นะฮะ Reverse Flash ก็จะสีเหลืองๆหน่อยตัวร้ายนะครับผมนี่ไฟสีแดงหน่อยนะฮะต่อมาครับผม ก็จะเป็นชุดของ The Flash Season หนึ่งนะฮะโอเค The Flash Season หนึ่งก็คือนี่ครับสายฟ้าคาดแดงที่หน้าอกนะฮะโอเคสายสายฟ้าคาดที่หน้าอกจะเป็นสีแดงนะนี่ฟึบ นะครับผม จะพระเอกเลยนะครับ โอเค The Flash ซีซั่นสองมั่ง นี่ครับผม ดูความต่างฮะ จากเมื่อกี้ที่มันจะเป็นจุดจุดที่หน้าอกจะเป็นสีแดงนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วครับผม โอเค ต่อมาก็ซูมนะครับผม ซูมจะเป็นตัวร้ายนะ ใส่ชุดสีดำนะครับผม นี่ นี่ครับผม นี่คือซูมนะฮะ ไฟจะสีฟ้านะครับผม สวยงามนะ ไฟที่สวยที่สุดแล้วแต่ตัวร้ายนะ โอเค ต่อมาคือ Spawn Ally นะครับผม Spawn Ally ก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Reverse Flash หรืออะไรฮะ Ally ก็คือมิดนะฮะ จะสามารถมาช่วยเราตอนที่เราโดนทำร้ายได้นะครับผม โอเค ต่อมาคือ Enemy Enemy ก็คือศัตรูนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะ Reverse Flash ซีซั่นหนึ่ง Reverse Flash แล้วก็ Flash ซีซั่นหนึ่ง Flash ซีซั่นสอง Zoom นะครับผม โอเค ต่อมาก็คือ Remove ครับ Remove all ally ก็คือเอาตัวช่วยทุกตัวนะ ตัวเอามิดทุกตัวออกไปนะครับผมเหลือแค่เราตัวเดียว แล้วก็ remove enemy นะครับผม ก็คือเอาศัตรูทุกตัวออกไปนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือหลักๆนะฮะ ต่อมาคือ option option นี่ก็คือจะสอนไปคลิปที่แล้วแล้วนะ ก็คือ set ray color ได้นะครับผม เซตสีไฟได้นะผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีอะไรสีอะไรช่างมันนะฮะ โอเค อันนี้คือสามารถ set ray color จะเป็นของแฟลชก็ได้ จะเป็นของซูมก็ได้นะฮะ อ่า ray blur mode blur mode ก็คือจะเห็นทุกอย่างเบลอนะตอนที่เห็นระเบิดอะไรอย่างนี้ นี่ slow motion when running ก็คือสามารถเห็นทุกอย่าง slow motion นะตอนขณะวิ่งหรือจะปิดก็ได้นะครับผม นี่ small rail อันนี้ไม่รู้นะฮะ
Gap-toothed one or the one with lopsided tits?
อันนี้ wind effect เขาจะเป็นเอฟเฟกของลมนะครับผม remove all area อันนี้อ่าอันนี้ไปครับผม โอเค โอเคครับ ก็จะสอนต่อไปก็คือจะสอนเรื่องใช้พลังนะครับผม โอเค เราจะมาเป็น speedster ด้วยกันนะครับผม โอเค ให้เรื่องมาชักพลมาชัก ให้เลือกมาสักพลังหนึ่งเดี๋ยวขอปิด Never Wanted กัน จะลำบาก เอ้ย เปิดดีกว่า จะได้มีศัตรูนะ มาให้ถล่มเล่น โอเค เดี๋ยวผม ตอนแรกเลยก็คือนะครับ ยืนยืนอยู่เฉยๆนะ ก็สามารถคลิกขวาได้ปุ๊บ จะเห็นทุกอย่าง slow motion นะฮะ แต่อันนี้จะเป็น patch ใหม่นะครับผม ของ mod นี้นะ จะเห็นทุกอย่าง slow motion เห็นไหมในซีรีส์ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ จะมีบ้างนะครับผม ต่อมาเลยก็คือครับผม กด E ค้างนะฮะ จะเป็นเลือก Special Attack ได้นะฮะ ไอสี่อัน อันสี่อันแรกนะ สอนไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ครับผม Punch Machine คือมาใหม่ครับผม เดี๋ยวจะสอนให้ดูนะครับ Punch Machine แล้วก่อนที่จะสอน Punch Machine นะ ก็สอนวิ่งกันนะครับ วิ่งก็คือกด W นะครับผมวิ่งไปอย่างนี้ปุ๊บวิ่งนะครับผม จะมีแสงสีอะไรเข้ามาด้วยนะฮะ ถ้าคอม อ้าวเฮ้ย ชน ชนทีเดียวรถร้องเลย อุ้ยคอมไม่เกี่ยวนะคะ อ่า นี่วิ่ง โอเค นี่กด W เฉยๆนะครับ ก็วิ่งธรรมดานะครับ จะเห็น จะสังเกตเห็นว่าทุกอย่างจะ slow motion ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวนึง นี่เห็นไหมทุกอย่างจะ slow motion ด้วยนะแต่มันเร็วนะครับดูไม่ค่อยทัน โอเค ต่อมาก็คืออ่าเอ้ยเดี๋ยวมันถ่ายรูปชนสักทีดินี่ครับแค่วิ่งชนก็ปลิวแล้วต่อมาก็คือ วิ่งนะครับแบบความเร็วครับผมมันจะมีสามระดับก็คือวิ่งธรรมดานะครับอย่างนี้ครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วธรรมดานะครับแล้วก็ต่อมาคือเร็วขึ้นปุ๊บกด shift ไปด้วยนะกด shift เร็วขึ้น อย่างเงี้ย ต่อมาก็คือกดคลิกขวาไปด้วยโอ้โหเร็วแสงหืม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 วาร์ปวาร์ปโอ้โหโอ้โห คนเล่นนี่ดูไม่ทันโอ้ยติดติดติดโอเค ไปเลยให้ไกลสุดขอบฟ้า นี่จะเร็วมากนะ โคตรเร็วเลย map โหลดไม่ทัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห map โหลดไม่ทันแบบหนึ่งสงสารคอม โอเคอันนี้ความเร็วระดับสอง นะฮะ โอเคแล้วก็สามารถวิ่งบนน้ำได้นะครับผม นี่ ดู วิ่งบนน้ำได้มันสุดยอดไหมล่ะความเร็วปกติก็วิ่งได้อ่ะเร็วแสงก็วิ่งได้นะครับ นี่ โอ้ย โคตร สุดยอด ชอบวันนี้นะ โอเค ฟึบ นะ แต่คราวนี้มันก็จะไม่มีแบบยังไงสไลด์แบบสไลด์หยุดนะฮะเหมือนเหมือนตัวที่แล้วนะครับผม อันนี้แบบยืนหยุดเลยโอเคเหมือนจะเทพนะฮะโอเคต่อมานะครับเหมือนกับที่สอนไปอันนี้ก็กด E ค้างนะครับผม มีซุปมี Supersonic Punch นะสอนอันนี้กันกด E นะครับผมวิธีการใช้กด E ปุ๊บ เชื่อปลิว ต่อมาก็คือทอร์นาโดนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ นี่เครื่องซักผ้านะเครื่องซักผ้า ฟึบ อย่างนี้ก็ต่อมาก็ Heart Attack นะครับผมโจมตีหัวใจนะตัดขั้วหัวใจมาเลย นะครับผม หาผู้โชคดีมาเลย ตาย ต่อมาครับก็ throw lightning นะครับผม throw lightning ก็คือขว้างสายฟ้านั่นเองหาผู้โชคดีแล้วก็ปาสายฟ้ามาเลย ตุ้ม นี่ครับเห็นสองคนเรียงกันอ่ามันก็จะไปช็อตคนหน้าด้วยนะฮะ จะเป็นแบบลูกโซ่เข้าไปนะครับตึมตัวสำรวจเหรอ โอเคต่อมาคือ Punch Machine นะอันใหม่อันใหม่อันใหม่โอเค Punch Machine นี่อันใหม่มาเลย โทรหาตำรวจละจ๊ะมานี่เลยจ้ะ ต่อยต่อยแม่งต่อยแม่งอือหือ อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ ต่อมาครับก็คือการ hijack นะครับผม hijack ก็คือแบบกระโดดขึ้นรถนะเดี๋ยวหาผู้โชคดีเมื่อกี้มันเห็นจักรยาน โอ้ยไปนู่นละครับผมเราสามารถไปใกล้มันนะแล้วก็กด F ได้เลยฟึบนี่ โอ้ย มีคนวิ่งไล่ The Flash โอ้โห คิดว่าวิ่งทันได้ทำมา มา เอากูวิ่งชนแค่นี้มึงปิวแล้ว เอาดิ เฮ้ย มาเหรอ อ้าว นี่ แค่วิ่งชนก็ปิวแล้ว นี่ แค่วิ่งชนก็ปิวแล้ว แค่วิ่งชนก็ปิวแล้ว โอ้โห นี่หยุดดูเลยเนี่ย นู่นปิวเห็นไหม เห็นไหมว่าปิวไปนู่นเลย เห็นไหม โอ้โห คิดจะสู้ The Flash คิดผิดอีน้อง นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่ง มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อยู่นี่เอง อืม ชนอัดก๊อปปี้นะครับ ตำรวจมาแล้ว โอเค เดี๋ยวปรับปรับให้เป็น invisible กันนะ ไม่มีวันตาย เดี๋ยวจะลำบาก โอเค อืม ต่อมาคืออะไร ต่อมาก็ hijack เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สาธิต hijack อีกรอบ เผื่อคนยังไม่เข้าใจ รถก็ทำได้นะ รถก็ทำได้ นี่ครับวิ่งไปกด F เลย แล้วก็จะ แล้วคนก็จะหล่นลงมาอย่างนี้เนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันยิง มันยิง เอาเฮ้ย ชนปิวเลย เฮ้ย อื้อหือ มา แป๊บนึง ย้ายที่กัน อันนี้ครับ ต่อมาก็คือ อ่า ยึดอาวุธนะครับผม มาปุ๊บใกล้ๆ กด R มาเลย อ้าว ไม่มีอาวุธแล้ว ยึดอาวุธเลย แป๊บนึง ไปใกล้ๆ กด R นี่นะผมยึดอาวุธทุกคน ทุกคนมีอาวุธก็คือสามารถยึดได้นะผม โอเค ต่อมาอะไรอีกวะ hijack นะ hijack เครื่องบิน hijack เครื่องบินคราวที่แล้วไม่ได้สอนเอาไว้นะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะก็แค่กระโดดให้ถึงนะครับผม Set ray color นี่ไม่ต้องพูดแล้วนะ ก็พูดไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ mod อะไรที่อยากได้ก็คือเม้นไว้ เม้นไว้นะครับ เห็นแล้ว mod The Hulk นะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับ โอเค ไปแล้ว จุ๊บ